เอาละ อีก1 นาที ปลาหมึกแสนสวยของผมก็จะทำการ <laughs> ออกล่าทุกคน เอาละ40 วิ เราจะทำ skip ยาวๆ
A few moments later.
<laughs> แปลงร่างแล้ว แปลงร่างแล้ว ปลาหมึกเริ่มแปลงร่างแล้ว <laughs> มาแล้ว <laughs> ไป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 แต่ดูซิว่าจะเอาผลเล็กหรือผลใหญ่มา เพราะว่าส่วนในแบงก์มันมีผลเล็กด้วย เรียบร้อย อ๋อได้มาเว้ย อุ้ย เชี่ย มีน่าจะมีเฟลด้วยนะ ลูกเล็กลูกใหญ่ ลูกเล็กส่วนใหญ่เลยอะ โอ้โหย เชื่อได้ผลเล็กนะ อุ้ย ผลใหญ่2 ผล <laughs> อุ้ยเพื่อนรักกูได้มา2เลยเพื่อน 20 วิแล้วบอก โอเคไปหนึ่งเช็คกัน How much ได้มา โอ้โหเท่านี้เลยอ่ะขายสักลูกแล้วกัน ขายสักลูกกันเดี๋ยวก็จ่ายสวยให้เพื่อนหน่อย Sell this 2,000 B ไอ้เหี้ย มานี่นี่ให้อันหนึ่ง ให้อันหนึ่ง ให้อันนี้ไป <laughs> จ่ายสวยให้แบงค์ทุกคน <laughs> โอเค